สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวก้านอีกคือเก่าเช่นเคย มื้อนี้มาอัปเดตลูกนกเขาใหญ่ สายดินของอาจารย์ต้อง ตอนนี้คอกำลังลายขึ้นลายแล้ว มีโฝนมีขันแล้ว เริ่มมีเสียงขันออกมาแล้วครับ ถือว่าโอเคอยู่ นกบ่าวต้อง นกเขาใหญ่ บ่าวต้อง นกเขาใหญ่ต่อดิน ก็ถือว่าโอเคอยู่ สั่งมาล่าสุดครับตัวนี้ ก็ถือว่าโอเค มีโฝนมีขันแล้ว ตัวนี้เป็นนกป่า ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นกป่านี่ ถือว่าขันดีอยู่ ตัวนี้เป็นนกป่าคารม ขม่อมแก้วตัวนี้ เลยเลี้ยงไว้ ตอนต่อได้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ เสียงขันคารมดี ตัวนี้เป็นนกแม่ เตรียมเข้าผสม เดี๋ยวสิลองผสมไว้เล่นลองเบิ่งครับ นกแม่นิ่งดีอยู่